จะมีปุ่มมานะครับ แล้วกด play ผมกดเริ่มเกมแล้วครับ ล็อบบี้ล็อบบี้อยู่หน้าล็อบบี้ ไปไปไป วันนี้ เปลี่ยนแล้วครับวันนี้ วันนี้ไม่ได้เล่น อาร์ วี แล้ววันนี้เล่น Roblox map Attack on Titan ไปลุยบอสเลย ผมไหวกับบอสผมไหวกับบอส เอานี่เลยตามคนเก่งๆเขาเลือก ใครเนี่ย ไอ้บอส อะไรไม่รู้ ไอ้เนี่ยไอ้ตัวที่มันมาตัวหลักอะจำชื่อไม่ได้ ช่างมันโอเคมีหกคนชนะชัวร์ นะเนี่ย กำลังเข้าเกม โอเคเราใช้เวลาเท่าไหร่ในการจัดการบอส ไททันมหึมา แบบ หกคน บอกแล้วว่า โอกาสที่จะรวดเร็วที่สุด เฮ้ย เดี๋ยว ลดเสียงก่อน โอเค มันทุบ อุ้ยมันทุบผมหลบไง เว้ย เฮ้ยสวยเพื่อนสวยมันโดนยิงครับมันโดนยิงแล้วมันสตัน นี่ผมยิงมันปาปา กระทืบพื้นอุ้ย อุ้ยกี่วิวะเนี่ยฆ่ามันได้อะโคตรชิวเลยอะ เฮ้ย อีกตัวอีกตัวเฮ้ยโคตรชิว อีกตัวอีกตัว ตอนนี้จบเร็วจัด ได้พันห้า สองนาทีจบโคตรเร็วอะ โอเค หกคนจบโคตรเร็ว เข้าสู่ล็อบบี้ เข้าสู่ล็อบบี้อีกครั้ง โอเคโอเค โอเคไปเล่นบอสต่อดีกว่าหรือไปโหมดในเรื่องไปเล่นบอสดีกว่า เฮ้ยทันไหมทันไหมเวลาเหลือโอ้ไม่ทัน บิดเลย เฮ้ยผมเลือก นี่แมนนี่ใช่ไหมที่แบบภารกิจ เอเลนมันยกหินอะเออเนี่ยผมจำได้ นะ ฮะ
จะโดนแน่
โอเค ผมเอาภารกิจนี้กัน มีคนแย่งกันนะเฮ้ย ผมห้าไง ทีมผมมีห้า ไหวไหว ได้เล่นแน่ สวยสวย เฮ้ย เอามา Attack on Titan Ultimate Attack on Titan หรือเปล่า เอาเฮนเลสเฮนเลส ผมจะเป็นนักล่าไททัน ผมจะปกป้องเอเลน เฮ้ยเอเลนเบ่งกล้าม คือโคตรแหลกเอเลนเบ่งกล้ามทีค้างเลย เฮ้ยเอามืดเลยมามาแล้วมาแล้ว อุ้ยแหลกเลยอ่ะเอเลนเบ่งกล้ามทีเดียว อุ้ยมันจับ กินสดๆช่างมันไปปกป้องเอเลนกันดีกว่า มันเยอะจัดมันเยอะจัด แต่ผมไม่หวั่นเลยผมปาดอก ปาดอกฟอเรน ปาดอก ดิจิตอล ฟันคออสูร นี่โคตรเฟี้ยว เดี๋ยวจะปกป้องเอเลนเอง อ่า ปานตะวันอ่ะ สีโคตรโหดอ่ะ เอเลนใจกล้า ผมปาดมันเอง ย่า เฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะโป เฮ้ยดีนะดีดขึ้นสูงไม่งั้นโดนจับกินมันเยอะเกิน มันเยอะเกินมันเยอะเกินเดี๋ยวผมจัดการมันเอง นี่มันฆ่าเพื่อนผมโอ้มันเยอะจัด โอ้ผมจะโดนจับกินแล้ว มันจะแดกผม จะทำการใช้ท่าไม้ตาย กระทืบ พื้น คำรามคำราม กระทืบพื้นกระทืบไม้ตายกระทืบพื้น ตัดคอศูนย์ ผมต้องปกป้องเอเลน จากการโดนลุมก็เออแพ้ โอ้ยแพ้ได้ไงอ่ะนี่ผมกันดีนะผมว่า เพื่อนไม่ช่วยเลยอ่ะโอ้ <coughs> ผมฆ่าไปต้องสี่คนนะ การจัดการกับเอเลนสุดโหดนี่มันยากจริง จริงเราตายเราเกิดใหม่ได้แต่เพื่อนไม่เกิด เพื่อนไม่ยอมมาฆ่ามันอะ Ultimate Attack on Titan นี่คือตาสีเขียวแบบเอเลน แต่ผมเป็นเออร์วินผมขาว และผมไม่ทัน mission อีกแล้วแถมเน็ตกากด้วย โอ้เน็ตปิ้งเน็ตกาก สี่ เออเนี่ยผมเอานี่ ตามเขาเลือกตามสูตรตามสูตร complete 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 ซื้อซื้อไหมซื้อซื้อไหม ดาบพิฆาตอสูรตัดหัวอสูร หลังเที่ยงคืน สิบสามวิ เน็ตโคตรไม่โคตรไม่ดี จริง อยากไปโซโล่คนลาวเขมรขอไปเดี่ยวมีคนไทยด้วย เฮ้ยอะไรกันเนี่ย เคไปสี่คนไปลง mission Attack on Eren ผมจะถ่ายปกคลิปนี่ถ่ายปกคลิปเลย โอเคผมถ่ายปกคลิปแล้ว เฮ้ยค้างเลยถ่ายปกคลิปแล้วค้างเลย ถ่ายปกคลิปเป็นรูป เอเลนปลอมตัวมา เอวินผสมเอเลน เอเลนผสมเอวิน มามามา ปาดอกแบบฟลอเรนติโน เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอ่ะเฮ้ยโคตรโหด ฮาคิราชันเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเกือบโดนกิน กินเนื้อ นี่โคตรเฟี้ยว เหมือนในอนิเมะเลยอ่ะที่แบบพุ่งไปปาหอกสายฟ้าเหมือนในอนิเมะเลยโอ้ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเฮ้ยไม่เป็นไรเลยเหรอ แต่ผมมีพวกไง ผมปัดหัวเฮ้ยผมโดนกระทืบเหรอเมื่อกี้ โอ้ย ทืบพื้นไอ้ สั่นสะเทือนพิภพเฮ้ย ผมโดนจับกิน ตาย เลย เฮ้ยเพื่อนพันยาใต้ดินอ้าวเพื่อนตาย เมื่อกี้ผมโดนจับกินสดๆแบบเอเลน <coughs> ที่ต้องให้เพื่อนแบก แล้วเพื่อนทำอะไร อ้าว อ้าวแพ้อ้าวอะไร โอเค เดี๋ยวผมไปส่งแล้วผมปิดคลิปเลย คลิปนี้ก็ ลงคลิปเฉยๆเผื่อแบบ คลิปนี้ไม่เล่น อาร์ วี ไงไฟล์เสียสองรอบอะ โอเคปิดคลิปด้วยการสุ่ม เกียร์ แบบเทพหรือกากมาดูกัน สุ่มสี่ทีการันตีอะไร ชิบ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  เกลือ ขี่มามา โอ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะสองรอบนะ โอ้ได้เกลือครับ ก็ต้องขอปิดคลิป map Roblox Attack on Titan ไว้เท่านี้นะครับ